สวัสดีตอนเช้านะที่ สวนฮะริมปากน้ำคลองกลายนะ ตำบลสระแก้วอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช ผมไปดูน้ำในคลองกลายแล้วน้ำไม่เยอะนะน้ำไม่เยอะน้ำยังไม่ได้ล้นตลิ่งเลย นะครับผม แต่ว่าทราบข่าวว่าทางด้านบนนะทางต้นน้ำน้ำท่วมช่วงหลังเนี่ยปัญหาหลักๆก็คือเกิดจากการสร้างถนนหนทางที่ยกคันสูงขึ้น ก็กลายเป็นฝายเป็นเขื่อนเป็นตาหมากรุกนะ <laughs> กั้นน้ำไว้เป็นล็อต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 ทำให้น้ำระบายได้ช้า น้ำก็ท่วมขังรอระบาย นะปีนี้น้ำไม่เยอะแล้วก็ฝนตกเว้นวรรคนะฮะแต่ว่า ทราบข่าวว่าที่ชุมพรสุราษฎร์นะฮะน้ำท่วมถนนเพชรเกษมนะครับผมก็ให้กำลังใจคนที่น้ำท่วมนะครับผม นะครับผมมีปัญหาก็ต้องแก้ไขนะอบต.ก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้คนนะ อย่ามารอพวกมูลนิธิ <laughs> จากต่างจังหวัดจากนะต่างภาคมาช่วยเหลือนะฮะ เราคนใต้ต้องช่วยเหลือตัวเองได้นะคนใต้เข้มแข็งอยู่แล้วครับผมสวัสดีครับ